พาไปชมบรรยากาศที่จังหวัดสตูลค่ะ จิตอาสาจากทั่วประเทศกว่า 500 คน ได้มีการลงเกาะเก็บขยะตามโครงการรักษ์เลป่า เปิดฟ้าอันดามันสตูล เตรียมความพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเยือนในฤดูกาลใหม่ปี 2567 ค่ะ
กว่า 20 ปีแล้วที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล พร้อมด้วยพันธมิตรนำจิตอาสาจากทั่วประเทศกว่า 500 คน พร้อมด้วยสื่อมวลชน ร่วมเก็บขยะตามแนวชายหาด และหมู่เกาะต่างๆ ในเขตอุทยานแห่งชาติตะรุเตา เตรียมพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนในฤดูกาลไฮซีซั่น โดยครั้งนี้เป็นครั้งที่ 21 ภายใต้ชื่อโครงการ รักษ์เลป่าเปิดฟ้าอันดามันสตูล จัดขึ้นระหว่างวันที่ 3-5 พฤศจิกายน 2566 มีกิจกรรมสร้างการมีส่วนร่วม สร้างจิตสำนึกของนักท่องเที่ยว และผู้ประกอบการในพื้นที่ ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อลดปริมาณขยะในท้องทะเลและชายฝั่ง เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว และร่วมประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดสตูล สู่สายตาชาวโลก
สนุกค่ะ เพราะว่าตอนแรกหนูก็แบบกลัวว่ามันจะลำบากอะไรแบบนั้น แต่ว่าพอมาเจอก็แบบพี่ๆเขาก็น่ารักทุกคนอะไรแบบนั้นเป็นกิจกรรมที่ดีมากแบบได้อนุรักษ์ฟื้นฟูสถานที่แบบดีมากค่ะ ชอบ
ก็ได้ไปเกาะไข่ครับ แล้วก็อาดังเมื่อกี้ครับ แล้วก็มาเกาะหินงามครับ ตรงหินงามรู้สึกจะมีแต่ปะการังขาวครับ แล้วก็มีเศษพลาสติกนิดหน่อยครับ เกาะไข่ก็จะเป็นเศษพลาสติกซะส่วนใหญ่ครับ
High Season ถึงมาแล้ว ชาวสตูลมีความพร้อมนะครับ ก็เตรียมเก็บกวาดบ้านเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างแดน จิตอาสาที่เรานำมาเนี่ยเราคาดหวังว่าเราจะสร้างจิตสำนึกให้กับจิตอาสาที่มาร่วมงานนะครับ อย่างน้อยๆที่สุดในเมื่อเขามาช่วยเก็บเขาก็คงจะไม่ช่วยกันทิ้งนะครับ ก็จะทำให้โลกเราสะอาดขึ้นครับ
ส่วนตัวผมเนี่ยเชื่ออย่างสนิทใจเลยนะครับว่านักเที่ยวทุกคนที่มาเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวที่รักและใส่ใจในธรรมชาติเขามาเนี่ยเขาอยากมาชื่นชมธรรมชาติ แล้วก็อยากจะอนุรักษ์รักษาไว้ให้สู่ลูกหลานอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าที่แค่แนะนำนิดหน่อย แค่บอกกล่าวถึงข้อห้ามเขาก็ปฏิบัติตามอยู่แล้วครับเพราะทุกคนเนี่ยเป็นมีจิตใจอนุรักษ์อยู่แล้วครับ
ณสิ้นปีก็คือตั้งแต่มกราถึงธันวาคมเนี่ยเราคาดว่าจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในจังหวัดสตูลของเราเนี่ยประมาณ1,500,000 คน สร้างรายได้ให้กับจังหวัดสตูลของเราอยู่ที่ประมาณ 5,000 ล้านบาท ช่วงนี้เนี่ยตั้งแต่พฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ยทะเลฝั่งอันดามันเนี่ยสวยงามมากนะครับ สะอาดสงบแล้วก็สวยใสนะครับ เพราะว่าไม่มีมรสุมแล้วดังนั้นอยากจะเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับมาเที่ยวสตูลช่วงนี้เนี่ยเหมาะสมที่สุดแล้วครับ
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมทำหมันสัตว์และฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ให้กับสุนัขและแมวบนเกาะหลีเป๊ะ โดยปศุสัตว์จังหวัดสตูล เป็นการสร้างความปลอดภัยตามแนวทาง สัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า และเป็นการควบคุมปริมาณสัตว์เร่ร่อน การรักษาดูแลสัตว์ที่ป่วย โดยภาพรวมสามารถผ่าตัดทำหมันและฉีดวัคซีนกว่า 400 ตัว ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดนี้เพื่อให้นักท่องเที่ยวมีความเชื่อมั่นถึงความสะอาดปลอดภัย และภาพลักษณ์ที่ดีของจังหวัดสตูลต่อไป